ซัมเมอร์นี้ แต่ก็ต้องผิดหวังหลังจากที่นักเตะขยายสัญญาใหม่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลออกไปจนถึงปี สองพันสิบแปด สัญญาใหม่ของฟานไดค์นะครับกับลิเวอร์พูลได้รับการยืนยันในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ซึ่งทำให้นักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยุติข่าวลือต่างๆ และฝากอนาคตไว้กับหงส์แดงต่อไป โดยถือว่าเป็นข่าวดีของสาวกเดอะค็อปหลังจากที่โมเมดซาลาห์ปีกซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ต่อสัญญาฉบับใหม่ไปก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันนะครับแม้จะมีอายุ สามสิบสาม ปี แต่ฟานไดค์ยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในวงการฟุตบอล ซึ่งทำให้เอนโซมาเรสกากุนซือเชลซีประทับใจอย่างมาก และอยากจะได้เข้ามาบัญชาเกมรับในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ซีซั่นหน้าปัจจุบันเชลซีไม่มีกองหลังตัวกลางที่ไว้ใจได้อยู่ในทีมเลย โดยบรรดาแนวรับอย่างลีไวโควิล บูนัว บาดูชิล เทโวซาโลบา และโตซินอาราบิโอโย ก็ทำงานไม่ดีนัก และเวสลีย์โฟฟาน่าก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน ซึ่งทำให้มาเรสกาอย่าได้ประสบการณ์ของฟันไดไปช่วยประคับประคองทีมอย่างไรก็ตามเชลซียังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับฟันไดพิจารณา และตัวดาวเตะในวัย สามสิบสาม ปีก็แสดงออกอย่างชัดเจนมาตลอดว่าต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป พร้อมกับตั้งเป้าหมายในการพาหงส์แดงลิเวอร์พูลไล่ล่าความสำเร็จสำหรับฟานไดค์ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ สามร้อยสิบสี่ เกมซัดไป ยี่สิบเจ็ด ประตู และพาทัพหงส์แดงประสบความสำเร็จมากมายนะฮะ โอ้โห บ่ได้แดกกูดอกเขาอยู่ที่เดิมก็หักลิเวอร์พูลไว้สะใจจริงๆ ด่วนสื่อตุรกีเผยมูรินโญ่เล็งดึงเคียซ่าเสริมแนวรุกเฟเนบาเช่ ฟุตโตแม็กนะครับสื่อชั้นนำในประเทศตุรกีรายงานมาว่าเฟเนบาเช่กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของฟาลาดิโกเคียซ่าปีกตัวสำรองชาวอิตาลีของลิเวอร์พูลอย่างใกล้ชิดโดยมีเป้าหมายที่จะเซ็นสัญญาไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลนะครับคว้าตัวเคียซ่ามาจากยูเวนตุสเมื่อฤดูร้อนที่แล้วด้วยค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์พร้อมกับเซ็นสัญญาสัญญา สี่ ปี แต่ดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี กลับไม่มีโอกาสลงเล่นหรือเป็นตัวจริงมากนักภายใต้การคุมทีมของกุนซืออาร์เนอ สล็อต ขณะเดียวกันเคียซ่าต้องพลาดการลงสนามตลอดทั้งฤดูกาลเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อรบกวน และถึงแม้จะฟื้นตัวกลับมาได้ แต่ก็ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น โดยตลาดนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมาปีกชาวอิตาลีก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในบ้านเกิดแต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เพื่อหาโอกาสลงสนาม อย่างไรก็ตามครับล่าสุดลิเวอร์พูลกำลังวางแผนเสริมทัพในแนวรุกและหากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเคียซ่าอาจได้ย้ายทีมในทันทีโดยที่เฟเนบาเช่กำลังสำรวจโอกาสในการคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีมตามความต้องการของโชเซ่มูรินโญ่โค้ชชาวโปรตุเกส นอกจากนี้รายงานยังอ้างอีกว่าลิเวอร์พูลอาจปล่อยยืมเคียซ่าแบบยืมตัวให้กับทีมที่สนใจพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่จากการที่เจ้าตัวมีค่าเหนื่อยที่สูงนั้นก็ทำให้ทีมในอิตาลีอย่างลาซิโอและโรม่าก็ต้องพิจารณาอย่างหนักในการทำธุรกิจสำหรับเฟเนร์บาเช่นะครับมีงบประมาณพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยในการสัญญากับเคียซ่าที่ลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปแล้ว สิบสอง นัดในทุกรายการโดยยิงได้สองประตูและทำอีกสองแอสซิสต์นะฮะ ก็ถ้าหากย้ายจริงๆนะฮะแอดมินก็ไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นอะไรนะฮะน่าสงสารเขาเสียมากกว่าเพราะโอกาสลงสนามน้อยนิดเหลือเกินนะครับก็อยากสิให้อันสล็อตทรงลงเล่นแน่อันว่าแต่ว่ากองแพนไปข้างสนามเห็นนางเฮ็ดหน้าเจ้าคออยู่พี่น้องนางง้อยคักแต่ที่ตนเธอครับสล็อตเก่าเธอลงแน่อีกหกเกมสุดท้ายก็ให้ลงแน่ที่ตนเธอหลายๆพี่น้องเอ้ยกูเงิดสแตนคอลิมอร์อดีตหัวหอกลิเวอร์พูลคาดว่าโมซาลาห์ปีกซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอียิปต์และเวอร์จิลฟานไดค์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์จะตัดสินใจอำลาทีมชาติในอนาคตและหันมามุ่งมั่นกับพลพรรคหงส์แดงอย่างเต็มที่ ซาลาห์ในวัย สามสิบสอง ปีและเวอร์จิลฟานไดค์ในวัย สามสิบสาม ปีเพิ่งขยายสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และทั้งคู่ก็เป็นกำลังสำคัญในการช่วยทีมของกุนซืออาร์เนอ สล็อตจะจะชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เต็มที่แล้ว ขณะเดียวกันนะครับคอลิมอร์มองว่าการที่ซาลาห์และฟานไดค์ขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปนั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับลิเวอร์พูลซึ่งตนเองก็หวังว่าแข้งทั้งสองรายนี้จะเลิกเล่นทีมชาติเพื่อไม่ต้องกล้ำศึกหนักและยืดระยะเวลาการเล่นฟุตบอลอาชีพต่ออดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูกล่าวว่าลิเวอร์พูลคงมีความสุขมากที่ยังคงมีโมซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์อยู่ในทีมสำหรับผมแล้วไม่สำคัญว่าพวกเขาจะได้รับเงินข้อเสนอมากเพียงใดเมื่อเปรียบเทียบกับอายุของพวกเขาเพราะค่าตัวในการซื้อนักเตะใหม่ที่มีความสามารถแบบนี้ย่อมสูงกว่านั้นแน่นอนพวกเขาทั้งสองคนยังมีศักยภาพที่รักษาระดับการเล่นไว้ได้ดีอีก สองถึงสาม ปีถึงแม้สภาพร่างกายอาจจะเสื่อมถอยลงไปบ้างแต่สำหรับฟานไดค์เขายังคงความสามารถในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมแม้ว่าอาจจะวิ่งช้าลงไปเล็กน้อยแต่ความสามารถเฉพาะตัวที่เขามีไม่เหมือนกองหลังคนอื่นๆส่วนซาลาห์ผมไม่คิดว่าเขาจะสูญเสียความเร็วที่เป็นจุดเด่นนี้ไปมากนักใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าอย่างเดียวที่ต้องระวังคือการมีโปรแกรมให้ลงเล่นมากเกินไปซึ่งอาจจะทำให้พวกเขาเกิดอาการบาดเจ็บได้แต่เพื่อจัดการเรื่องนั้นผมไม่แปลกใจหากเห็นเขาเลิกเล่นฟุตบอลระดับนานาชาติในเร็วๆนี้บางทีหลังจากฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งอาจมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ นอกจากนี้คาลิมอร์ยังเชื่อได้ว่าการที่ลิเวอร์พูลเก็บซาลาห์และฟานไดค์เอาไว้กับทีมได้นั่นมีความสำคัญมากกว่าการจะรั้งเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่น คอลลีมอร์กล่าวต่อว่าถ้าคุณบอกกับผมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วว่าลิเวอร์พูลจะเก็บซาร่าและฟันไดเอาไว้แต่จะเสียเทนต์อเล็กซานเดอร์โนไปผมก็คงแปลกใจและผมก็แน่ใจว่าแฟนบอลก็คงรู้สึกแบบเดียวกันเทนต์เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแต่เขาไม่สำคัญกับทีมของอาร์เนอร์สล็อตเท่ากับอีกสองคน คอนเนอร์บาร์ลีย์มีความสามารถที่จะก้าวขึ้นมาแทนที่ได้และในแง่ของการผ่านบอลก็มีผู้เล่นอย่างโดมินิกโซวอสไลและเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อยู่แล้วแต่ลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่เล่นบอลยาวอยู่แล้ว หงเดินหน้าขายสามแนวรุกต่อหลังต่อสัญญาฉบับใหม่สองแข้งคนสำคัญ บิ๊กบราวน์นะครับอดีตแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจังหวัดลิเวอร์พูลพร้อมรับฟังข้อเสนอขอซื้อตัวดาร์วินนูเยส ลุยดิอาร์ตและดิโกโซตาเพื่อปรับปรุงแนวรุกของทีมเป็นลำดับต่อไป หลังสามารถจับโมซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจสำคัญของลิเวอร์พูลก็คือการต่อสัญญากับแข้งคนสำคัญอย่างซาลาห์และฟานไดค์ซึ่งตอนนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วทำให้บราวน์มองว่างานต่อไปของทีมงานซื้อขายนักเตะก็คือการปรับปรุงแนวรุกของทีม โดยเริ่มจากการผ่องถ่ายแข้งที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกไปเสียก่อนจากนั้นก็ค่อยเสริมทัพเข้ามา ในที่สุดพวกเขาก็บรรลุข้อตกลงกับโมซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์ไปแล้วตอนนี้พวกเขาจะหันมาให้ความสนใจไปที่ผู้เล่นคนอื่นๆในทีมและตำแหน่งที่พวกเขารู้สึกว่าจำเป็นจะต้องเสริมความแข็งแกร่งบราวน์แสดงความคิดเห็น จากที่ผมได้ยินมาผู้จัดการทีมอาร์เนอร์สล็อตไม่ค่อยพอใจกับนักเตะในตำแหน่งกองหน้าทั้งสามคนอย่างดิอาร์โจต้าและนุนเยสเพราะพวกเขาต้องการพัฒนานักเตะให้ดีขึ้นในช่วงตลาดนักเตะดังนั้นหากพวกเขาได้รับข้อเสนอที่ดีพอสำหรับพวกเขาผมคิดว่าพวกเขาคงพร้อมที่จะปล่อยพวกเขาไป มีการพูดถึงความสนใจในตัวพวกเขาดังนั้นสถานการณ์ดังกล่าวจึงอาจเป็นสิ่งที่ต้องจับตามอง พวกเขาใช้เงินนั้นเพื่อเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่ที่จะเหมาะกับสไตล์การเล่นของพวกเขามากกว่าสิ่งสำคัญคือต้องไม่เสียผู้เล่นมากเกินไปหากไม่สามารถหาคนมาทดแทนได้โดยเฉพาะจากทีมชุดคว้าแชมป์แต่พวกเขารู้สึกว่าสามารถปรับปรุงได้ เผยเหตุผลนะครับซิโมเน่อินซากิกุนซืออินเตอร์มิลานปฏิเสธโอกาสคุมลิเวอร์พูลก่อนอาร์เนอร์สล็อต เข้ามารับงาน เหล่าสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับอาจรู้สึกใจหายเล็กน้อยระหว่างชมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้หลังจากที่พวกเขาสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามนะครับความฝันของพวกเขาก็ต้องจบลงก่อนเวลาควรเมื่อต้องปะทะกับปารีสแซงต์แชร์แมงที่กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแข็งแกร่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เมื่อเปเชผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไป สู้กับอาร์เซนอล บาร์เซโลนาและอินเตอร์มิลานทำให้ทีมดังจากฝรั่งเศสมีโอกาสที่ดีที่จะคว้าแชมป์รายการนี้เป็นครั้งแรก แต่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับจำนวนไม่น้อยกลับตัดสินใจที่จะเชียร์อินเตอร์มิลานให้คว้าแชมป์โดยมองว่าหากทีมจากอิตาลีประสบความสำเร็จอาจส่งผลดีต่อโอกาสในการคว้าบัลลงดอร์ของโมซาลาห์ ทีมของซิโมเน่อินซากิแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขามีศักยภาพเพียงพอหลังจากที่เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างน่าประทับใจในรอบก่อนรองชนะเลิศและในขณะที่ทั่วโลกเริ่มตระหนักถึงความสามารถของอินซากิในฐานะโค้ชคนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เราจะย้อนกลับไปถึงช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเมื่อเขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะเข้ามาสานงานต่อจากเจเก้นคล็อปนะฮะ ซิโมเน่อินซากิปฏิเสธโอกาสคุมทีมลิเวอร์พูล อินซากิสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอินเตอร์มิลานหลังจากเข้ามารับตำแหน่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อดีตกองกลางรายนี้ได้นำเนรัสซูรี่คว้าแชมป์ลีกและโกปาอิตาเลียมาแล้วสองสมัยอินซากิสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอินเตอร์มิลานหลังจากเข้ามารับตำแหน่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยอดีตกองกลางรายนี้ได้นำเนรัสซูรี่คว้าแชมป์กัลโชเซเรียอาอิตาลีและโกปาอิตาเลียมาแล้วสองสมัย ในฐานะแชมป์กัลโชเซเรียอาอิตาลีทีมปัจจุบันพวกเขามีโอกาสที่ดีที่จะรักษาแชมป์เอาไว้ได้โดยนำหน้านาโปลีทีมอันดับที่สองอยู่สามคะแนน นอกจากนี้แล้วนะครับอินเตอร์ยังอยู่ในรอบรองชนะเลิศของศึกโกปาอิตาเลียโดยจะพบกับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างเอซีมิลาน ทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์ซ้ำรอยการคว้าทริปเบิลแชมป์อันโด่งดังของโชเซ่มูรินโญ่ในปี สองพันสิบ นะครับ แต่หากสถานการณ์พลิกผันอินซากิอาจลงเอยด้วยการมาคุมทีมที่แอนฟิลด์จากรายงานของสื่ออิตาลีเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ระบุว่าอินซากิเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะเข้ามาแทนที่เจอเก้นคล็อป นี่เป็นช่วงเวลาก่อนที่ชื่อเสียงของอาร์เน สล็อตจะเข้ามาอยู่ในสารระบบเสียด้วยซ้ำและถึงแม้ว่าเจ้าของทีมลิเวอร์พูลน่าจะเริ่มให้ความสนใจในตัวสล็อตแล้วแต่กัตเชลต้าเดโลสปอร์ตรายงานมาว่าอินซากิก็ได้รับโอกาสเช่นกัน อย่างไรก็ตามสื่อดังกล่าวอ้างว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวและด้านกีฬาทำให้กุนซือในวัย สี่สิบเก้า ปีรายนี้นั้นไม่สนใจที่จะเข้ามารับงานที่แอนฟิลด์ อินซากิอาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับลิเวอร์พูล ท้ายที่สุดนะครับคงเป็นเรื่องยากที่จะโต้แย้งว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจผิดพลาดในการเลือกสล็อตเข้ามารับตำแหน่งเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยกุนซือชาวดัตช์สร้างความประทับใจให้กับหงส์แดงอย่างมากและกำลังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่คุมทีม ดูเหมือนว่าจะมีผู้จัดการทีมไม่กี่คนที่สามารถทำงานได้เทียบเท่าเขา ถึงกระนั้นเราคิดว่าอินซากิเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่อาจจะเข้าใกล้เคียงได้กุนซือชาวอิตาลีพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกกับอินเตอร์มิลานโดยวัยที่ไม่มากนักบางทีในอนาคตอาจยังมีโอกาสสำหรับอินซากิและลิเวอร์พูลก็เป็นได้แต่สำหรับตอนนี้เราคงไม่เสียใจกับการพลาดโอกาสได้โค้ชระดับท็อปของยุโรปมาคุมทีมที่แอนฟิลด์เพราะเรามีโค้ชที่ยอดเยี่ยมของเราเองอยู่แล้ว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ